สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่การทดลองทดสอบเปลี่ยน CPU นะครับจาก Ryzen 7 9800X3D มาเป็น Ryzen 9 9950X3D นอกนั้นสเปคเดิมอย่างที่ผมเคย test ก่อนหน้านี้ไม่กี่วันนะครับผม เปลี่ยนแค่ CPU frame rate เป็นยังไงนะครับสำหรับ Final Fantasy 16 นะครับ ก่อนอื่นผมจะติต่างให้เห็นก่อนเลยว่า คลิปเก่านะครับอารมณ์ไหนเฟรมเท่าไหร่แต่เกมนี้เนี่ย MSI มันบั๊กมันไม่ยอมขึ้นเฟรมนะครับ ผมก็จะประมาณว่าเดี๋ยวดูจากคลิปแล้วกันว่าผมพูดอะไรไปมั่งแต่ก่อนอื่นนะครับให้ดูก่อน CPU Z นะครับไม่ได้โกหกไม่ได้ OC AMD Ryzen 9 9950X3D นะครับ170 วัตต์นะครับ16 core 32 thread นั่นเองโอเคพร้อมแล้วไปดูคลิปกันครับผมไปเปิดเลยนะ
ดูต้นไม้
ดูต้นไม้ไป
เป็นไงแสงเงาฝุ่นควัน
ผมจำได้ว่าผมพูดว่ามัน
ผมพาเดิน
frame rate เท่าไหร่
นี่คือต้นไม้ของ Final 16 ผมว่าเกมภาพมัน เขาเรียกว่าอะไรนะมันยังไม่คู่ควรกับยุคนี้อ่ะ ภาพมันเหมือนเกมตกเจน นะครับ
ติเกมนะครับภาพไม่สวย
ใครหลายๆคนไม่รู้ว่าเล่นกันจบหรือยังนะครับ Final 16
ทำหลัง Final 7 Remake ด้วยแต่ทำภาพได้
ผม เคย
ไม่
That child is
ลอง demo
ค่อยสวย
the future of our nation.
ทีหนึ่ง ตอนที่มันออกมาให้ทดลอง
แดงแดง ส้มส้ม
ผมเห็นธีมเกมแล้วไม่อยากเล่นเลยมันดูมันไงไม่รู้แปลกๆนะครับ มาเราเข้าเมือง เดินวนครับ ผมว่า Final 7 Remake สวยกว่าหรือเปล่าเหมือนจะ Final 7 Remake สวยกว่านะครับเรื่องภาพเนี่ย
Final 7 Remake สวยกว่า
อันนี้มันจะดูแบบ มันจะดูยังไงอ่ะมัน เป็นการ์ตูนจ๋ามากเลยภาพ แดงๆหนักๆนะครับ
แดงแดงส้มส้ม
ท้องฟ้าก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ frame rate ครับสำหรับ
พูด frame rate อ่ะ
driver ตอนนี้นะครับ อย่างที่เห็นกันความร้อนอุณหภูมิเพื่อนๆเห็นไหม มันมี bug เหรอเฮ้ยมันไม่ขึ้นจอว่ะ
มันมี bug มันไม่ขึ้นจอ
จอนี้ขึ้นนะครับเนี่ยจอที่ผมเล่นอยู่มันขึ้น ผมบอกเลยตอนนี้ บนหน้าจอของตัว capture มันไม่มามันไม่ขึ้นแต่บนหน้าจอเล่นเกมมันขึ้นนะ งงเลยไอ้เกมที่มาแปลกๆผมบอกเลยตอนนี้ frame rate 74 นะครับ
74นะครับจำไว้เพื่อนๆ
74 78 นะครับ เปิด Multi Frame Gen ของ DLSS 3 RAM ใช้ไป
74ถึง 78 18
18 กิกนะครับใครจะเล่นจอ 4K ผม spoil เลยว่าควรมีแรม 20 กิกได้แล้ว บาง เกม
Remember, it is for us to protect His Highness,
กินไปต้อง 20 กว่า
not the other way around.
นะครับ
74 ถึง 78 นะครับ
32 ต้องเข้าแล้วนะครับ จริงๆยุคนี้ถ้าจะ 4K นะ CPU ครับอุณหภูมิ 61 องศาครับผม CPU แบบทำงานชิวๆมากมันไปดักการ์ดจอ
มารอดูกัน
CPU ไม่ค่อยได้ออกแรงเท่าไหร่
จำไว้นะครับ 74 ถึง 78 Final 16
โจโคโบเวอร์ชั่นไหนเนี่ย ภาคนี้ย้อนยุคไปแค่ไหนไม่รู้เนื้อเรื่องผมไม่แน่ใจ
มาดูกันมาดูกัน
แต่มัน mod แล้วมันก็น่าเล่นนะมันมีคน mod ไทยให้ก็น่าเล่นอยู่ นะครับรู้เรื่องง่ายดี แม่สาวน้อยก็เดินตามแล้วอุ้มหมาน้อย การ์ดจอกินไฟไป150วัตต์เฮ้ยการ์ดจอถือว่าเย็นว่ะ
เย็นนะครับ
ตอนแรกผมแอบกังวลว่า Galax One Click OC ตัวนี้ heatsink แบนๆ heatsink แบนๆแล้วมันจะทำอุณหภูมิได้ดีหรือเปล่า
มาดูกัน
การ์ดจอ อ่ะใครใช้การ์ดจอ
ผมขอกอดู
การ์ดไม่ได้
ขายการ์ดละขายการ์ดอะ
ใครชอบ ใคร ใส่ได้เต็มที่ประมาณทับ30
ขายการ์ดจออยู่
นะครับ frame rate เล่นได้สบายแหละเปิด multi frame gen
โอเค
มันยังไม่มีมันมีแค่ frame generation เฉยๆให้เปิด
74 ถึง 78 Final 16อ่ะมาเล่นเกมจริงกันครับเข้าเกมแป๊บนะครับผม โอเค เข้าเกมแล้วนะครับ ขออนุญาตเข้า option เลยแล้วกัน ตรงไหนว่าวิดีโอ อ่ะตั้งค่ากราฟิกแบบกำหนดเองนะครับ DLSS 3 นะครับตัวนี้ ไปต่อครับ Dynamic ครับอัตโนมัตินะดูตามนี้อ่ะผมลืมเปิด MSI เพื่อนๆดูนะครับแป๊บหนึ่ง ปึ๊บปึ๊บมาแล้วนะครับ โอเคนะครับ ไปต่อ ถึงไหนแล้วเดี๋ยวก่อนยังไม่ได้ตั้งเลย ระบบก่อนมันใช้ปุ่มงงๆเกมเนี้ย LR มันอะ โอเคDLSS 3นะครับปรับสุดเหมือนเดิมนะครับเมื่อกี้จำไว้นะครับ 74-78 นะครับปรับสุด Final 16 มาดูกันว่าอันนี้จะเป็นยังไง ผมก็ไม่รู้นะครับเปิด frame gen เหมือนกันนะครับ ตั้งเฟรมสูงสุดไว้ที่240 fps เลยนะครับ ไปต่อ ทุกอย่างจัดเต็ม ความเที่ยงตรงกราฟิกอ่ะ มันสูงหมดแล้วนะครับมันปรับไปทางขวาไม่ได้นั่นเอง ถ้าปรับทางขวาได้ก็หมายความว่ามันยังไม่สุดถ้าเราปรับสุดแล้วก็คือคำว่าสูงนั่นเองนะครับนี่สูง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  เปิดสะท้อนพื้นผิวหน้าจอเปิดหมดเลยครับ เปิดทุกอย่างครับ shader ความแปรผันสภาพแวดล้อม อ่ะสุดหมดแล้ว Final 16 4K ปรับเหมือนกับคลิปเมื่อกี้ที่ 74-78 จะเป็นอย่างไรเปลี่ยน CPU แค่ตัวเดียวจาก R7 9800 X3D เป็น R9 9950 X3D ตอนนี้ครับเชิญเลย
74ถึง78เหรอ เจอสิ่งนี้เข้าไปเป็นไง เจอสิ่งนี้เข้าไปเป็นไง140 130ไปเดี๋ยวไปวิ่งตรงเมือง ตบมือที่ตบมือตบมือ นี่สาวนี่ใช่เลยกับ Final โอ้มี155ด้วยเหรอ เดี๋ยวก่อน70 71 7 2 14เท่าหนึ่งอ่ะ อ่ะวิ่งในเมืองนะเหมือนวิ่งเหมือนเดิมเลย มาที่เดิม130กว่าวิ่งที่เดิมนะเนี่ยทางเดิม จากที่ผมพูดในคลิปไว้ไอคลิปที่แล้ว สเปคที่ใส่ Ryzen 7 9800X3D ตอนนี้มาเป็น R9 9950X3D 140 กว่ายังมีให้เห็น 150 กว่ายังมีให้เห็นนะครับ วิ่งมาโจโกโบเหมือนเดิม มี 140 กว่า 150 กว่า ประมาณว่าเท่าหนึ่งของเก่าเลยนะครับ โอ้โห สุดยอด มากครับ
Preparation is key. We must be ready to march at any time.
และ นี่คือแค่เปลี่ยน CPU เฟรมคุณก็เปลี่ยนด้วย <laughs> ไม่ใช่เปลี่ยนน้อยๆนะครับ
She's heard this speech before.
ใครบอกว่า CPU ไม่สำคัญสำคัญแค่การ์ดจอเดี๋ยวผมตีมือแตกเลยนะครับผม ตามนี้ Final 16 ปรับสุดเหมือนกันกับตอนที่เป็น Ryzen 7 9800X3D ตอนนั้นได้ frame rate 74 78 ตอนนี้ 140 กว่า เปลี่ยนแค่ CPU ไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยนะครับ แต่ CPU ตัวนี้กินไฟมากกว่าตัวเก่า อันนี้วิ่ง 110 วัตต์นิดๆแรม100แรมกับ 19 กิกนั่นแหละ เหมือนเดิม ตามนี้ครับ Final 16 อุ้ยเฟรมบานคุณเอ้ยไปแล้ว ไม่ต้องเทียบเลยห่างกันเท่านึงอะ <laughs> สุดยอดมาก CPU ตัวเดียวนะครับ เอาเรื่อง